ไร่ทองจันทร์ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี มิใช่เป็นเพียงบ้านของนักแสดงมากความสามารถอย่างอาหนิง นิรุตสิริจันยา หากแต่สถานที่นี้ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติแห่งนี้ ถูกเลือกไว้เพื่อใช้ชีวิตที่ว่างเว้นจากสังคมเมือง แสงสีและโลกมายา เพื่อเรียนรู้และสัมผัสถึงธรรมชาติ ด้วยความเชื่อที่ว่าผู้ใดเข้าใจธรรมชาติ ผู้นั้นเห็นธรรม
ส่งแค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับท่านคณบดีครับขอบคุณฮะขอบคุณท่านคณบดีคำพันธ์ครับ ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ และนี่คืออีกหนึ่งภารกิจหรือว่าอีกหนึ่งงานที่ผมได้ทำนอกจากเป็นเกษตรกรเป็นนักแสดงมีอาชีพรับจ้างแสดงแล้ว ผมก็ยังมีหน้าที่เกี่ยวกับ จริงๆผมคือผู้ทรงคุณวุฒิของสภามหาวิทยาลัย ราชมงคล เทคโนโลยีภาคตะวันออกก็มีอยู่4วิทยาเขตด้วยกันคือบางพระ จันทบุรีจักรพงศ์ภูวนาถและอุเทนถวาย งานต่างๆก็เป็นเรื่องของการประชุมทางวิชาการเรื่องการประชุมทางนโยบายเรื่องของงบประมาณเรื่องของกำหนดหลักสูตรต่างๆและการแต่งตั้ง คณะผู้บริหารและคณะทำงานของมหาวิทยาลัย วันนี้ก็ทั้งวันแล้วครับเหนื่อยมากๆเลย อยากจะเชิญท่านผู้ชม ไปพักผ่อนกับผมที่บ้านครับ เชิญครับ
อะไรฮะ อะไรกันเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โมเมอย่า ไอ้ไม่เอาไม่เอาคิดถึงโอ้ยรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วว่าคิดถึงดูดิอะไรกันเล่า รู้แล้วว่าคิดถึงไงมาคี มาคีพอรู้แล้วนะโอ้ยโอ้ยไม่ต้องจูบมากไม่ต้องสวัสดีเล็ก ไม่ต้องจูบมากไม่ต้องจูบมากหมดหมด เห็นไหมเลอะหมดแล้วเปล่า ไม่เอา จะจูบถึงไหนเอ้า รู้แล้วว่าคิดถึงก็มาหาแล้วไงเดี๋ยวไม่มาเลยนะอย่างนี้นะไม่มาเลยนะ อย่างนี้ไม่มาเลยนะ โอ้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 สวัสดีจ้านายทอง เดี๋ยวช่วยเอาของลงนะ เดี๋ยวมีกระเป๋ามีเสื้อผ้า เฮ้ย นั่ง ดีมาก อ่ะมันเปิดหมดสีใส่เสื้อขาวมา ไอ้ <laughs> ถ้าคนใดกลับมาแล้วเขาไม่เป็นแบบนี้ผมรู้สึกแย่แล้วว่าอะไรผิดปกติกับเขาหนึ่งเขาจำผมไม่ได้หรือเปล่าสองเขาไม่สบายหรือเปล่า ทีนี้คืออาการปกติเขาทุกครั้ง บางทีเช้านอนแค่นอนเนี่ยตื่นเช้ามาไม่ได้เจอกันกลางคืนเนี่ยตื่นเช้ามาก็อาการเป็นแต่น้อยกันนี้หน่อยหนึ่ง แต่ก็เป็นแบบนี้ นี่คือเหตุการณ์ปกติของบางแก้วครับ แล้วก็ อยู่ด้วยการไว้ใจว่าก็มีคนดูแลเขาอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่า เขาจะไปรักคนที่ ดูแลเรานั่นคือนิสัยของบางแก้ว แต่เขาแบ่งแยกออกมายังไงผมไม่ทราบเพราะผมไม่ใช่หมาบางแก้ว แต่ผมรู้จักนิสัยเขาว่าเขาสามารถแยกออกมาได้ว่าคนไหน คือนายเขาเป็นเจ้าของเขา ความรักเขาแบ่งให้ไม่เท่ากัน เหมือนเช่นเดียวกับมนุษย์ คือรักใครรักแต่ไม่เท่ากัน ลูกหมากับเด็กในโลกนี้เหมือนกันหมด เด็กไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใด น่ารักหมดทุกคนสุนัขก็เหมือนกัน ลูกสุนัขไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ใด น่ารักหมดทุกสายพันธุ์ แต่พอโตแล้วเนี่ย ถามใจคุณดูว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่ายังให้ความรักเขาเหมือนกับคุณรักของเล่นหรือว่ารัก อะไรที่ยังเป็นเด็กๆอยู่แต่พอโตแล้วทุกอย่างน่าเกลียดแม้กระทั่งมนุษย์ และคุณก็ไม่รักมนุษย์ด้วยกันเพราะว่ามันโตแล้ว มันไม่น่ารักแล้ว เข้าบ้านดีกว่าครับ พาท่านผู้ชมมากราบพระก่อนนะครับ ท่านผู้ชมมาเป็นห้องพระที่ อยู่บนห้องที่สูงสุดของบ้าน ก็ตามธรรมเนียมทุกครั้งที่ผมกลับมาก็ จะมากราบท่านก่อนแล้วก็ ในสิ่งที่เราทำดีที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งวันนี้ ก็นำพรนั้นมามอบให้กับท่าน เหมือนกับ มีคนเคยสอนผม
บอกว่า พระบูชาทั้งหลายเนี่ย บางทีเมื่อเรามากราบไหว้แล้วเนี่ย เราทำผิดอยู่สิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นก็คือว่า เรามักจะมาขอ แต่ท่านเป็นผู้ที่ละหมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรจะให้ เพราะฉะนั้นในการกราบพระแต่ละครั้งเนี่ยเรานำสิ่งที่เราทำเป็นกุศลหรือความเป็นความดี นำมามอบให้กับท่าน มาอนุโมทนาบุญให้กับท่าน ผู้ที่ได้สละและก็ทำดีมาตลอดชั่วชีวิตของท่าน สาธุครับ ไม่ต้องไปไขว่คว้าหาธรรมะเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นธรรมอยู่แล้ว ขอให้เข้าใจคำว่าธรรมะก่อน ธรรมะบางคนว่าเป็นการถือศีล บางคนบอกธรรมะธรรมโมคือเข้าวัดเข้าวามันแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง คือ พระที่บวช มีเครื่องแบบ เข้าไปเพื่อไปฝึกตัวเองให้มีระเบียบมีวินัยโดยใช้กฎระเบียบของสงฆ์ เข้ามาควบคุมตัวเอง ตรงนั้นไม่ยาก เพราะว่าเป็นสังคมที่คอยควบคุม สังคมด้วยกันเอง แต่อีก อย่างหนึ่งก็คือ คนธรรมดา ฆราวาสธรรมดาเนี่ย ทำไมถึงไม่ใช้วินัยหรือว่าระเบียบของธรรมชาติ ในการ ควบคุมตัวเองให้ได้บ้าง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยสังคม อย่างเช่นว่าเราอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย เราจะตั้งกฎอะไรขึ้นมากับตัวเราเองนั่นถือว่าเป็นศีลข้อที่หนึ่ง อย่างสมมุติว่า อยู่ๆเลิกดื่มแล้ว ถามว่าทำไม ไม่ต้องมีคำว่าทำไม หรือไม่ต้องว่าธรรมะทำไม ก็คือเรามองดูว่า มันให้ประโยชน์อะไรไหม เมื่อเรามองไปเห็นว่ามันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเลยเราก็ตั้งกฎข้อที่หนึ่งว่า นับแต่นี้ต่อไปไม่ดื่ม ก็หยุดดื่มมา40 ปี ก็ไม่ดื่มเลย แล้วสังคมที่เขาดื่มล่ะ เราก็เข้ากับเขาได้ เราก็ยังถือศีลของเราอยู่ตรงนั้น หรือว่ากฎระเบียบกฎข้อบังคับในตัวเรา คือมนุษย์เราต้องมีกฎหมายประจำตัวเอง ไม่ใช่ไปพึ่งพาอาศัยกฎหมายของสังคม แต่ทำไมเราต้องรอให้มนุษย์มาควบคุมเราอีกอะในเมื่อเราก็เป็นมนุษย์เท่ากับเขาอะเมื่อเราตั้งเป็นกฎแล้ว ถ้าเราทำผิดเราติดคุกนะ คือคุกอะไร คุกในใจของเราอะพูดไปแล้วเรายังทำนั่นคือคุกที่อยู่ในใจเรา โถเอ้ย ต้นไม้ก็ยังสอนเราให้รู้จักแบ่งปันเลยเราปลูกเขาเนี่ยเขาก็แบ่งปันให้เราทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร่มเงา ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ดี หรือแม้กระทั่ง ออกลูกออกผลมาให้เราได้กิน เขาเป็นธรรมชาติแท้ๆก็ยังรู้จักแบ่งปันให้กับมนุษย์ และมนุษย์เราด้วยกันเองล่ะ ทำไม ถึงไม่ค่อยคิดจะแบ่งปันอะไรให้กับใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันเรื่องอาหารการกิน การแบ่งปันเรื่องเครื่องแต่งกาย ไม่ใช่ว่าหวงสมบัติแล้วก็เก็บกันไว้ซะหมด หรือว่ามีอะไร แม้กระทั่งนกหนูจะมากินก็ต้องฆ่าเขาทิ้งซะให้หมด ถ้าอย่างนั้นแล้วโลกมันจะไม่น่าอยู่หรอก การเริ่มต้นง่ายที่สุด เริ่มต้นในครอบครัวเราเสียก่อน ว่าเราอยู่กับใคร แล้วเราอยู่กับภรรยามีลูก มีคุณแม่ มีคุณยาย มีคนรับใช้ มีคนขับรถ หรือไม่มีใครเลย เราก็หัด ที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองบ้าง ผมคิดว่า มันไม่ได้ยากอะไรเลยสำหรับทุกคนที่จะทำ คำขวัญนี้เป็น คำขวัญของหน่วยงานป่าไม้แต่ผมจำไม่ได้แล้วไปเห็นที่ไหนเขาเขียนเอาไว้ว่านักบุญแห่งป่านักฆ่าเลือดเย็น เป็นคำที่ผมชอบมากแล้วผมก็ถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่ามันหมายความถึงอะไรเขาบอกเขาให้คำนี้เป็นฉายาหรือสมญานามของต้นไทร พูดถึงการทำลายก่อนก็แล้วกันว่าถ้าหากเรามีต้นไม้อะไรสักต้นหนึ่งที่ขึ้นอยู่ ลักษณะอย่างเนี้ยเราจะเห็นว่าจะถูกเขาพัน แล้วก็รัด จนกระทั่งตัวต้นไม้นั้นตายไปนั่นคือเมื่อเมล็ดไทรตกลงไปติดมีความชื้นของต้นไม้หรือว่าเปลือกของต้นไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งอยู่ ต้นเขาจะค่อยๆเจริญงอกงาม เมื่อเจริญงอกงามแล้วเขาก็จะรัดที่ผิวเปลือกของต้นไม้ชนิดนั้นที่เขาไปเกาะอยู่แล้วก็กินอาหารเหมือนกับสูบเลือดออกจาก ต้นไม้นั้นจนกระทั่งต้นไม้นั้น หายใจไม่ออกทางเดินอาหารหลอดอาหารไม่สามารถขึ้นไปเลี้ยงยอดเลี้ยงใบได้ก็จะตายลงไปในที่สุด นั่นคือนักฆ่าเลือดเย็นที่ค่อยๆฆ่าแล้วก็ต้นที่เขาอาศัยอยู่ค่อยๆตายไปทีละน้อยทีละน้อย หลังจากที่เขาเป็นนักฆ่าเลือดเย็นแล้วเขาก็ได้ตอบแทนสังคมของเขาเองกลับคืนมาได้อย่างมากมาย ถ้าเราคิดว่าเขาฆ่าไม้ยืนต้นไปต้นหนึ่ง แต่ว่าในสิ่งที่เขาตอบแทนให้เราเนี่ยลองสังเกตดูแล้วเราจะเห็นหลากหลายของพันธุกรรมพืชเฟิร์นชนิดต่างๆหรือที่เรามาตั้งชื่อว่ากระแตต่ายไม้บ้างหรือแม้แต่ข้างหลังผมนะก็ยังมีกล้วยไม้ที่เราเรียกว่ากล้วยไม้หางกระรอก ไม่ว่าจะเป็นไลเคนก็ขึ้นมอสก็ขึ้นหรือว่าจะเป็นพวกเดฟที่เราเรียกกันนี่เขาขึ้นเองทั้งหมด นอกเหนือจากนั้นแล้วยังเป็นที่อยู่อาศัย ของสัตว์ป่าหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็น กระแตจริงๆกระรอกหรือว่านกจริงๆบางคนก็บอกปลูกทำไมต้นไทรไม่เห็นมีประโยชน์หรือไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองทำไมเห็นแล้วไม่ตัดมันทิ้ง ผมบอกในความที่คุณคิดว่ามันมีประโยชน์แต่มันก็มีประโยชน์ เราถึงได้มานั่งไม่ถูกแดดเผาได้ เรามาเห็น สิ่งสวยงามที่เกาะอยู่ที่ลำตัวของเขาได้ นอกเหนือจากนั้นแล้วไม้ทุกชนิด ออกดอกออกผล ถึงแม้ว่าผลลูกไทรเราจะกินไม่ได้แต่เป็นอาหารอันโอชะของนก ของหนูของกระรอกกระถิกกระจ่อนกระแตหรือแม้กระทั่งร่วงลงไปในน้ำปลาก็ยังกินลูกไทรที่สุกแล้วสีแดงนั้นได้ ด้วยความอร่อยอร่อย นั่นคือสมญานามของเขาว่านักบุญแห่งป่าสิ่งที่เขาให้ตอบแทนมากมายกับความผิดที่เขาได้ทำไปในคำที่ตั้งชื่อว่านักฆ่าเลือดเย็นผมคิดว่า มันก็พอจะล้างบาปกันได้ ผมคิดว่าความทุกข์มันจีรัง แต่ความสุขมันไม่จีรัง เพราะคนเราโลภที่จะหาความสุขมากขึ้นมากขึ้นและเพิ่มขึ้น ผมอยากจะถาม สักคำถามหนึ่งกลับไปว่า เคยมีใครจำความสุขได้ เท่ากับจำความทุกข์ได้ไหม บางทีคุณทุกข์แค่หนเดียวแต่คุณพูดทั้งตลอดชีวิต แต่สิ่งที่เคยทำความสุขให้กับคุณ คุณไม่เคยจำมันเลย ตัวอย่างง่ายๆแม่กับลูก แม่ทุกข์แค่ไหน ที่ดูแลลูกมาตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง เลี้ยงลูกไปจนกระทั่งลูกเติบโตไปเป็นเจ้าคนนายคนจนกระทั่งวันที่แม่ตาย แม่ยังมีความสุขที่จะมอบอะไรส่งต่อไปให้กับลูกซึ่งเป็นมรดกถึงแม้ว่าจะมีเงินสักเล็กน้อย มีทองเท่าหนวดกุ้ง ก็ยังให้มรดกกับลูกไป แม่ไม่เคยจำเลยว่าลูกเคยสร้างความทุกข์อะไร แม่คิดอย่างเดียวว่าลูกให้ความสุขกับแม่ตลอดแต่เราล่ะ มองย้อนกลับออกไปนะวันหนึ่ง คุณแม่ไม่ให้ออกไปนอกบ้านหรือตีละสักเพียเดียว เราจะจำแล้วก็จะต่อว่าคุณแม่อยู่ตลอดชีวิต ว่าวันนั้นนะแม่ตีไงวันนั้นนะแม่จะไม่ให้ออกแต่ความสุขทั้งชีวิตที่แม่ให้ผมอยากจะถามว่า ใครเคยจำได้ไหมหรือคิดว่าเป็นหน้าที่แล้วมันก็ชาชินซะเหลือเกินว่าแม่ต้องทำให้ ถ้าไม่ใช่แม่ของเราเช่นเดียวกันคุณมีภรรยาคุณมีสามี ถ้าหนเดียวเขากลับบ้านผิดเวลาคุณจะพูดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเพราะนั่นคือความทุกข์ที่คุณจะจำอยู่ตลอด อยากจะถามกลับไปว่า ทำไมไม่ลบ แล้วเอาแต่เรื่องของความสุขขึ้นมานั่งพูดกัน ผมจะทำให้ชีวิตของคุณนะดีขึ้น สัจธรรมของ บอกว่าสุขก็สุขไม่นาน ทุกข์ก็ทุกข์ไม่นานไม่จริงหรอก มันอยู่ที่ว่าเรา จะอยู่กับเขาได้อย่างไรให้มันผ่านไปมันก็ไม่อยู่หรอก ทั้งสุขและทุกข์ พรุ่งนี้มันก็เป็นแบบนี้ มะรืนนี้มันก็เป็นแบบนี้ แต่อย่าไปอยู่กับความเคยชินว่า ฉันเป็นมีความสุขแบบนี้ฉันต้องสุขแบบนี้ไปตลอดหรือว่าฉันมีทุกข์อยู่แบบนี้แล้วฉันต้องทุกข์ไปอย่างนี้ไปตลอด พยายามปรับเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุขให้ได้ถ้าทำได้อย่างนั้นทุกวันคุณมีแต่ความสุข การที่จะใช้ชีวิตให้มีหลักและมีความสุข ที่สมดุลกับความเป็นตัวเราเองนั้น ข้อที่หนึ่งคือค่อนข้างยากนิดนึงว่า เราจะสามารถค้นพบตัวเราเองได้หรือเปล่า ถ้าเราไม่สามารถค้นพบตัวเราเองได้ มันก็คงจะยากเพราะว่า ถ้าหากว่าเรากลับเข้าไปบ้านเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่า ของของเราที่เราจะใช้มันอยู่ที่ไหนซะทั้งหมด มันก็ น่าเห็นใจนะในเมื่อเป็นบ้านของคุณเองแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าจะหยิบของจะหยิบอะไรที่ใช้ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนก็เหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยเรายังไม่รู้จักเลยว่าตัวเราต้องการอะไร จริงๆแล้ว สิ่งที่เห็นอยู่หรือว่าสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมดในสังคมเรานะเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วเรามีความสุขกับเขาจริงๆหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณ ค้นหาตัวเองไม่เจอมันก็เป็นเรื่องยากแต่ถ้าหากว่าคุณค้นหาตัวเองคุณพบแล้ว ถึงแม้คุณจะต้องอยู่ในสังคมที่ปรุงแต่งคุณก็มีความสุขหรือมีความทุกข์กับเขาชั่วประเดี๋ยวประดาวแล้วคุณก็กลับมาสู่ความเป็นตัวตนของตัวเราเอง อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสว่า อยู่อย่างพอเพียง การอยู่อย่างพอเพียงนั้น คือเราพอใจและพออยู่แค่ไหน และทำให้เรามีความสุขแค่นั้น ก็ถือว่าพอแล้ว แต่บางคนยังไม่เข้าใจคิดว่า มันยังไม่พอ ความสุขไม่ใช่วัตถุ ที่ใช้เงินซื้อกันได้ แต่ความสุขของแต่ละคนหรือความพอเพียงของแต่ละคนพระองค์ท่านได้พระราชดำรัสไว้ว่า ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเสมอเท่ากัน เราพอแค่ไหน สมมติเราพอแค่บาทหนึ่งแล้วมีความสุขแล้ว มันก็น่าจะพอแล้วทำไมต้องไปขวนขวายให้มันมากมายและเอาบาทหนึ่งที่จะทำให้เรามีความสุขไปลงทุนแล้วเพื่อจะให้ได้ความสุขมากกว่าซึ่งบางครั้ง มันไม่มีความจริงเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วสัจธรรมง่ายๆของชีวิตก็คือว่า อยู่กับอะไรอยู่กับใครอยู่ที่ไหน และเราพอใจและมีความสุข แค่นั้นพอครับ มา ไปหวานขึ้นบ้านเดี๋ยว
พระชิงหลวนแห่งญี่ปุ่นก็คิดที่จะออกบวช จึงไปขอบวชกับพระอาจารย์ฉือเจิ้น พระอาจารย์บอกว่า เจ้าอายุยังน้อย คิดจะบวชทำไม ชิงหลวนตอบว่า แม้ว่าข้าพเจ้าอายุจะยังน้อย แต่พ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว และเพราะเหตุว่าข้าพเจ้าไม่รู้ว่าคนเราทำไมต้องตาย ทำไมต้องแยกจากพ่อแม่ เพื่อที่จะสืบค้นหาต้นตอของสิ่งเหล่านี้ ข้าพเจ้าจึงต้องบวช พระอาจารย์รู้สึกชมชอบอุดมการณ์อันดีนั้น จึงพูดว่า ดีแล้วอาจารย์จะรับเจ้าเป็นศิษย์ แต่ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ไว้พรุ่งนี้จะทำการบวชให้เจ้า แต่ชิงหลวนพูดว่า ข้าพเจ้าอายุยังน้อย ไม่ทราบว่าจะรักษาความคิดที่จะบวชจนถึงพรุ่งนี้ได้หรือเปล่า และท่านอาจารย์ก็อายุมากแล้ว พรุ่งนี้เช้าอาจารย์จะยังมีชีวิตอยู่อีกหรือเปล่า พระอาจารย์ฟังแล้วรู้สึกปลื้มปิติยิ่งนัก จึงบอกว่า ถูกต้อง เจ้าพูดไม่ผิดเลย ในตอนนี้ข้าจะบวชให้เจ้าทันที